Vietnamese I love you. Thank you so much.
ออกงานกับมามี ต่างประเทศอย่างเงี้ย
Thank you for your send
เราจะได้แบบ
เออไลฟ์ตัวนี้
ไม่มี
Thank you for your send the beautiful rose for me.
And the flag.
ลาวน่ารักอ้าวกาน่าล่ะ
See you.
เนี่ย วันไทยเนาะอยู่กับลาวบ่ย้ายอยู่น้ำพีไทย
สู้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทุกคนกาน่าจมหายตายจากไหม ไม่จมไม่หายไม่ตายไม่จากเนาะ
Are you like salmon? Oh.
ยังอยู่เนาะ
ถูก
วันนี้สาวจะ
โอ้ยเจ็บตูดอ่ะ
เนี่ยหนูก็เอาอันเนี้ย
คือแบบ ชุดที่มันแบบว่าเป็นไอ้นี่มันเจ็บตูดเนาะ
กาน่าคือกรุงเทพด้วยค่ะ
แต่งหน้าเองทุกครั้งเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่เคย ใช้ช่างเลยนะ
มันกระโดด final วันไหนครับ
ไม่เคยใช้ช่างเลย
final วันที่ 25 after party 26
ใช้แต่งเองทำเอง สวยปะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ภาค2สวยไหมโจ
ทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อยครับ วันนี้ป๊าป๊าให้อุ้มมาไลฟ์ขายของนะ ขอยอดปังๆนะคะ ได้ไหม ได้ไหมเล่า Cheers ครับ อ๋อ คือนี่ต้องกินสองอย่างนี้เลย คือไงกินอันนี้ที อันนี้ที แอะ
กินได้กินได้ทั้งสอง
ไม่เราต้องค่อยๆทีละอย่าง
คืองงเฮ้ยจะให้กินอะไรก่อน
มันค่อยๆได้ ฉ่ำมากขอบคุณค่ะ คุณผิง อะไรใครชื่อผิงอะใครคือผิงอ๋อนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย So proud of you queen. Thank you.
เจ้า
อยากเห็นพี่อุ้มสร้างเรื่องอะไรอีกอย่ามาพูดอย่างนี้ใจไม่ดีตลอด
ยุบก็ยัง
สวยมากขอบคุณค่ะ ทุกคนอุ้มต้องมาขายของนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปไลฟ์กับไอที่ห้องโอเคไหม ช่วงนี้ติดดูพี่อุ้มมาก
ถ้าย้ายมามุ่งข้างเราไหม
ตกหลุมรักเราเขาแล้ว
แบบ
ชุดเรียบร้อยนี่ชุดเรียบร้อยปะ
มันเบิดแล้ว
วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากจริง ๆ ทุกคนไม่ชิน
ป๊าป๊าอนุญาตนะทุกคนแต่ว่าอยู่ในความดูแลของกองสักจอกนึงกับว่าเป็นอย่างดอกเนาะมันคือการใช้ว่ายแม่ดูอยู่แม่มองอยู่
วันนี้เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลย มันแบบ ซื่นใจ
อุ้มอยู่นี่พี่อุ้มอยู่
มันซื่นใจแหละ
อ่ามันแบบเริ่มมัว
แกมันซื่นใจเนาะเชื่อป่ะว่าตอนที่นี่นั่งอยู่ ตอนที่เห็นเรานั่งรถกอล์ฟมาใช่ป่ะเรื่องแบบสาธุขอให้ได้กินน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรก็ได้ ได้กินจริงแกเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยอ่ะ
ชื่นใจ ชื่นใจ
เออมันชื่นใจเนาะ
มันแบบมันหายเหนื่อยอ่ะ
ไอ้ แกสลวนน่ะ
พาไปทองหล่อไม่ได้นะตกข้างๆหิ้วปีกเลยอ่ะ
ขอโทษค่ะ
เริ่มแล้วเด้อมิสแกรนด์ไทยแลนด์มิสแกรนด์กานามิสแกรนด์ลาว อันนี้มันเบิร์ดแล้ว
จิมมี่อยู่ค่ะอยู่ข้างๆ ทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อยเร็ว เดี๋ยวป๊าป๊ามาขอดูป๊าป๊าด้วยอยู่แถวนี้ ป๊าป๊าอยู่แถวนี้
สวัสดีค่ะ
ช่วยกดตะกร้าหน่อยได้ไหม ได้ไหม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่า พวกเราเนี่ยอยู่ในความดูแลขององค์กรนะคือเราสามารถ
ใช่กินได้
enjoy ได้เพราะว่ามันคือช่วง moment ของการ enjoy นะคะ
อยากเข้าด้อม เดี๋ยวให้แอดมินทำงานนะคะในส่วนนี้คนละออเดอร์นะคะ
กาน่ากินไวมาก
ได้ไหม
เราต้องออกไปข้างนอกแล้ว
ต้องไปแล้วจ้า
พรีออเดอร์ราคาน้อยมาก
ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้านะคะเต็มที่เลย
ระวัง TikTok เตือนเรื่องอะไรคะอ๋อไม่เป็นน้ำองุ่นค่ะทุกคน
วันนี้ขอกำลังใจจากแฟนคลับเยอะๆเลยเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่งนะคะ
กินน้ำองุ่นนะคะ Power of อุ้ม thank you อยากเข้าด้อมรอก่อนนะครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปเทิงๆหนูขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้นะคะขอบคุณมากจริงๆเป็นอะไรที่
รักนะคะเชียร์อยู่ขอบคุณครับ ตอนเช้าไลฟ์แต่งหน้าไหม
เป็นสิ่งที่มีค่ากับควีนมากเลยนะคะ
ถ้าไม่ตื่นสายคือวันนี้ด้วยความที่ตื่นสายอ่ะทุกคน
ดีใจตาแดงเอาตาแดงอีหลีพี่
คือตั้งนาฬิกาปลุกตี 5ที่จริงตี 4:30ด้วยแล้วก็ ไม่รู้ท่าอะไรอ่ะมันน่าจะปลุกแล้วไม่ตื่นมั้งแล้ว
เมา
แคทริโอนา
คนดู 800 อึ้งว่ะสั
roommate อุ้มเบลารุสอ่ะเขามาปลุกอีกทีตอน 6:30
ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณทุกคนที่ส่งหัวใจมาให้นะคะ
ซึ่งอุ้มมีเวลาแต่งตัว
ขอบคุณที่ส่งดอกกุหลาบมาให้นะคะ
ยะ
ตำนานเมื่อคืนฉันบอกได้ลืมเดรักยายจิมจ้าอุ้ย
แล้วทีนี้อุ้มมีเวลาแต่งหน้า 30 นาทีแล้วคือก่อนหน้านั้นก็อาบน้ำอะไรเงี้ยคือมันเร็วมากจริงๆ
ขอบคุณที่แบบ ที่รักในความเป็นจิมมี่นะคะอุ้ยฝากตะกร้าหน่อยค่ะได้เลยค่ะอุ้ยทำไมหนูไม่ตะกร้าล่ะ
คือถ้าเกิดอุ้มมีเวลาอุ้มจะมาไลฟ์แต่งให้ทุกคนดูแน่นอน นะคะ ก็ไม่ไลฟ์หรออุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตอนนี้อุ้มกำลังนั่ง
เดี๋ยวป๊าป๊ามา ช่วยป๊าป๊าทำมาหากินนะคะป๊าป๊าจะได้รู้ว่าแบบอ๋อคนเนี้ยเก็บไว้ได้นะ
วันนี้ไหว้หลวงเจ๊อะใครคือหลวงเจ๊อะ
มีประโยชน์อยู่แล้วก็
ไหนมุ้ยมันเหนื่อย
มีแฟนคลับ support นะแล้วก็
Hi beauty
ขายของได้อยู่
สวยมาก sister
แต่ว่าซื้อสิ่งที่ตัวเองเอาไป
here.
Video.
ใช้ได้จริง นะอันเนี้ย
No, I
confirm มาก
like on TikTok. You wanna join with me?
อย่าแบบอย่าช่วยกันจิมอย่าช่วยจิม ซื้อจนแบบ
Say hi for Thai fan.
It's a live TikTok.
จนตัวเองเหลือแล้วแบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
Yep. Hi.
ซื้อของที่จำเป็นจะต้องใช้จริงๆ
Hi, hi. How many people connected?
Oh.
7.9 thousand.
Yeah.
Oh, so famous.
<laughs> No.
เพราะว่าหลายคนอ่ะที่ซื้อ
<laughs>
เยอะมาก
Let me see. Let me
I'm so
เลย
try that.
embarrassed.
ตอนอยู่กองไทยบางคนแบบจ่าย
I'm going to try this.
มาแบบเป็น
Yeah.
Oh, what is this?
หมื่นๆน่ะเพื่อที่จะแบบ support เราเลย
เขาเข้ามาเราแบบขายเครื่อง
Hi, famous. Wow.
Oh, okay.
Hi. So we have to go up there, right?
ว้าวยาดม ไร
Trying this. Hi, Ghana.
Hi.
ฉลาม
Or can talk Thai.
Yes.
<laughs> Yes.
Oh, the three of them. Okay, the three of you.
You must learn Thai.
I have to learn Thai.
So you want to live in Thailand?
I want to live in Thailand.
Yeah.
ที่ทุกคนถามหา
If I live in Thailand, you will be my best friend.
Of course, of course.
Hi you have something อยากถามอะไร
Do they do that to you? They put that?
Like this again one more เอ้ยขอหมวกใหม่ได้ไหม
แต่ว่าอยู่รอมันเบิ่งบ่ได้
ขอหมวกหน่อย อันเมื่อกี้
น่ารัก
Oh,
Yes. Thank you
wow.
สวยทั้งสอง
Thank you. Here, this is for you. <laughs> I already tried it. It's so good.
อือฮึ
Good for your nose.
I have another one,
Oh, okay.
but in the racket in Ho Chi Minh.
Okay.
So when
I will wait for it.
we available in
ค่ะสวัสดี
If not,
Ho Chi Minh, I give you, okay?
when I go to Thailand, I will buy one.
Okay, you must call me. I bring you go
เดี๋ยวน้องจีนจะปักตะกร้าให้แป๊บหนึ่ง นะ
the place what I like.
Oh, yes.
Yes.
Yes, yes, yes.
โอ้
อุ้ยขอบคุณคนที่ส่งตะกร้ามาให้ คนที่ส่ง
ระวังเสื้อเฮ้ย
Oh.
เสื้อเราเรียบร้อยจะตาย
ขอบคุณคนที่ส่งตะกร้ามาให้มา วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เจอหลายเหตุการณ์มาก
Too sexy
แต่ก็
คู่จับมือนี่ขึ้นเตือนสวยมาก
มีความสุขนะคะ สุดท้ายเราก็เชื่อว่าเราสามารถปักตะกร้าได้
แจ็คสายฟ้าพายุ They say we are twin.
อุ้ยดีใจที่ทุกคนมาดูนะ
Oh, yes. Sisters.
แต่ว่า แกโคลัมเบียกับไทยแลนด์อยู่น้ำกันอยู่แล้ว
We look alike.
ไลฟ์ใหม่เอ้า
ควีนดาวยังมาไหมมากเดี๋ยวคืนนี้จะโทรหาควีนดาว
ไม่เห็นเตือนนะ So อยากถามอะไร
เป็น feel แม่ลูกโทรคุยกัน
sister ไหม เดี๋ยวอุ้มจะถามให้
ถามแม่ดาวไปแล้วว่า แม
So I tell them what they want to ask you the
่ ทำยังไงแม่ ส่งตะกร้าไปกี่ใบจะ
Okay.
question
ถามควีนดาวว่า
Okay.
can
แม่คะ
comment, so I
แม่ทำยังไงแม่ถึงได้เป็น Miss Grand International
ask. สวยมาก They say สวยมาก You so beautiful.
ว่า เราได้อยู่กับคนที่เป็นควีนมา
You speak
ก่อน
Oh, they ask you to speak Spanish with them.
แต่สิ่งที่เราควร ทำคือขอ วิชา
Ay, habla español.
ขอความรู้จากแม่
Mis amores. Hola, mis amores.
ทิ้งอีโก้ตัวเองทุก อย่าง
Say hola, mis amores.
ไม่คิดว่าตัวเองเก่ง
Hola, mis amores.
ที่สุดไม่คิดว่าตัวเองเหนือใคร
Yeah.
ไม่คิดว่าตัวเอง
Perfecto.
Perfecto, muy bien.
มีแบ็คอะไรเลย
Muy bien.
เราเป็นแค่คน
Te
Muchas
ธรรมดาที่
amo.
gracias.
Te amo, te amo.
ทำตามความฝันนะคะ
ขึ้นเตือนโอ้
แล้วก็
Go outside.
never give up
Go, go.
ทุกคนต้อง
นะคะ
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
Bye, bye.
เดี๋ยวต้องไปข้างบนแล้วรักนะจุ๊บๆหมด
ไม่ ยอม ทุกอย่างที่เจอในแต่ละวัน